เพิ่นว่าผู้บ่าวฝั่งไทยเคยเสร็จมาล้มเนาะโดย
แมน
อ่าเตอ
แรกก็บ่อยากเล่าให้ฟังดอก
เพิ่นหากะเว้าให้พังพี่น้อง
เอาไปเอามากัน
เพิ่นเปิดใจเว้าครั้งแรกเลยนี่พี่น้อง โดยสบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้กาสิพาพี่น้องมา มาเบิ่งเวลาทางป่ามื้อนี้แล้วก็สิมาทางป่าซอยเพิ่น อยู่เฮือนใกล้กันเนาะดินใกล้กัน บรรยากาศยามแรงแล้วมื้อนี้ก็ได้ ป้าตัวสบายดีเวลา
สบายดี
สบายดีป้าคือมาห่อคักเทบัดนี้
ตั้งแม่งอ่ะมันเข่าตา
แมงอันแมงขี้สูดเนาะ
แม่น
ป้ามึงเนี่ยพี่น้องเพิ่นเพิ่นทางป่าได้เพิ่น
ตาบักใหญ่เลย
หลายคนที่ได้พี่น้องมันเป็นตะม่วนคือหยังนี่มึงในเวลาแก้วระวังพลาดจะถึกเด้อฮะ เอ็มร้อย
ห้า อืมเห็นบ่
เอ็มเอ็มหนึ่งห้าศูนย์
เบิ้งเปิดเบิ้งดูมีรางวัลบ่จ๊ะ
จังหวัดสิได้รถใหญ่เนาะ
พ่อเปิดเลยได้หาร้อยล้านโอ้
เฮากับเจ้าสิบไดีอันนั้นกันบ่ซะ
เข้าทางหงาเลย
<laughs> เช้าทางยา
ยินบ่เปิดท้ายร้อยได้หาร้อยล้านเข้าทางหงาเลย
ฮอตฮอตเช้าทางยาเลยนะฮะร้อยล้าน แห้งไว้บ่
ว่าไปเอาเงินก่อน
ครับเนี่ยพี่น้องเวลาทางป่ามื้อนี้
มามามาทางใส่กัน
นี่เพิ่นอุปกรณ์เพิ่นน่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนอันละสามอันสามอย่างทั้งผ้าทั้ง ผ้าสื่อผ้างอมีเบิดถือจกอีก อ่าตัวหู จกหู
เดินเนาะพ่อพี่น้องจบเนี่ย สามสี่สวนมาได้เจ้านี่
ป้าเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง รีมจกเดียว
ตั้งแต่สวนสลาแล้วก็สวนเอกสารสวนแม่น้องซอกแล้วก็สวนน้องพะมี
บ่ได้ปีนรีมมันใหม่
แล้วก็สวนปะนาง
ป้า
หลายสวนเติบนี่ฮะ
ทนอะไรเนาะทนคือผู้เจ้าอะไร
แม่นแหละ
สลาคนตัวเล็ก
คมอีกได้ฮะแห้งเข่าแห้งคออีก
<laughs> สลาคนตัวเล็กนี่พี่น้อง คนตัวเล็กๆคุณบางๆ คุ้มหมู่บ้านไสบุญ ผู้หญิงเก่ง แห่งหมู่บ้านนะ
โดยมาแม่มายืนยังไง
ป้า <laughs> สบายดี
โอ้สบายดี
เอานี่เอา พี่น้อง
ยังนอนนี่เนาะ
โอ้ยออกให้งานรวม
งานรวมบ่
โดย
โอ้เดียวมันขาดนะเนาะ
ผ้าฮานี่แหละ
ตาสิบ่หันบ่แห้งแท้
เอาบ่ได้ไปตาฐานบ่คือว่าสิออกไปนอกบ่ไปซ้ำบ่
บ่
บ่ได้ไปซ้ำเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลองเบิ่งผ้านี่นะ
นี่พาเวลา อันซอยกันผู้ละกกสองกกเนาะพี่น้อง
ไม่เอาเขาทางเลยตัวน่ะ
<laughs> ป้าพี่น้อง
เอาบ่พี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 ่
หลายที่ได้ผู้
มันคือมันมัน
แต่ละมือนะ กับ
มันลองดูผ้านี่นะ
บางมือกับบ่ได้สู่พ่อกันดอกพี่น้องไอ้เพิ่นก็ไปเวียกพ่อไผพ่อมันเลย ผู้นี้ก็ไปกองพื้นผู้นี้ก็ไปตัดพื้น
แต่ละมือบริอยู่ดอก
แต่ละมื้อนะเพิ่นนั้นคนพื้นมาเต็มล้อโทรได้ลบมือหนึ่งพี่น้องเอ้ยกลางคืนเพิ่นก็บ่ได้นอนนะเพิ่นเผาถ่านเพิ่นจนว่า
แม่น บ่เผาบ่ได้เด้
ลุก ลุกคืนหนึ่งจักเทื่อหั่นเอ้ยล่ะ
ท่านบ่รับอีกอะเพราะเขาเถื่อคันรับแล้วก็จ้อยเลย
<laughs>
โอ้มึงเอาสิลูกมานี่ตื่นมาควันถึน
อย่าว่าได้รู้
รู้
<laughs>
แล้วมันเมื่อยหรือใดเวลาเมื่อยก็
แม่นเลยเนาะกลางเว้นเพิ่นไปตัดพื้น
มันรับแบบบ่เมื่อยเลยได
กลางเว้นเพิ่นก็ไปตัดพี่น้องเพิ่นตัดเองได้เพิ่นนั่น
เขาเมื่อยเพียงว่าต้นแดดสองตาเลย
ลางเทื่อเพิ่นก็เอาเอาผ้าพันเอาเผื่อมันสิขาดมันก็เมื่อยเลยพี่น้อง ทำมาก็อยากพักผ่อนนำ นั่นแหละบ่หาผู้มาซอยเนาะ
โอ้ยใครเด้ที่มาหาพลาเขาได้ หลายแท้
วาสนาไผเด้เนาะ วาสนาไผเด้เนาะอันนี้
วาสนาใครได้เนาะสีมาเป็นเคยนี่เนาะ พูดเนาะ
<laughs> วาสนาไผเนาะสิได้มาเป็นเคยนี่เนาะ
อืม
อ้าวบ่ได้มีแน่บ่ซะเดี๋ยวนี้
โอ้ยแก อย่าว่าอย่าว่าท่านมาสิเดี๋ยวเปิดใจเขาเขา
อ่าเปิดใจเออเห็นว่าช่วงนี้เขาเปิดใจลายได้เขากำลังฮิต
ไปยังแค่นี้สำนะ เขาเขาฮิตเนาะ ที่เปิดใจให้หนุ่มไทยนะ
เปิดใจให้หนุ่มฝั่งไทยเจ้าบ่มีนะเพิ่นบ่
กับพอมีอยู่ตอนแรกๆกัน
เออโอ้บ่ธรรมดาจ้ะเปิดเปิดออกดูสิ
เออ เห็นหน้าตาแบบนี้ก็มีอยู่ได้แหละ
เอ
โดยเนาะ
อ
เห็นหน้าตาแบบนี้ก็มีอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็มีผู้ทักมาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
แมนก็บ่เคยบอกให้ไผพังดอก
หนุ่มฝั่งไทย เพิ่นก็บ่เคยเว้าให้ไผฟังนะพี่น้อง
กะตอนแรกก็คิดคิดว่าโอ้ ถ้ามันเป็นจริงก็จังว่าเนาะ
โดย
มันนี่ก็คือเขาปิดเฟซนี้เลยนะ
เขาปิดเฟซนี้เพิ่นว่า
เขาเห็นพลังมันลายโพด
เออเพิ่นว่าแนวใดค่ะคือว่าแนวนั้น
เขาก็แลนนี้ เอา
อันทำอิฐนั่นเพิ่นแชทมาบ่
เสร็จมาว่าเพิ่นอีต้นเพิ่นว่าเพิ่นมักคนสู่ชีวิต
เออโดย
และ ก็โทรมาเล่นน้ำคุมืออะไรกลางคืนเพราะว่าเราก็เลิกเวียกตอนค่ำเนาะ
โดย โดย
แล้วก็เราก็ถามว่ามีเงินใช้บ่ คอยเห็นชีวิตเจ้าหัน คอยเห็นชีวิตเจ้า อันนั้นคือเสียดเวียงนักแห้งแล้วเจ้าบ่อยากได้คนมาเบิ่งลูกซอยบ่
เออเพิ่นถาม
คอยก็ว่าไอ้เรื่องอยากได้มันก็อยากได้แต่เจ้าหันสิรับภาระของข่อยได้บ่
โดย
และเจ้าหันสิ เจ้าสิแบบว่า สิบอกจริงบ่เรื่องที่เจ้าสิมาขออิหยังข่อยหันนะ
เออ
และและเราอ่ะให้ข่อยบอกหักเรา
โดยโดย
เปิดใจให้เล่าว่าเออให้ข่อยบอกว่า น้องหักอ้ายแนวนั้นแนวนี้หันนะ
แม่นผู้
ขันเฮาผัดมันอายตัวเองมันว่าบ่ได้
เออโดยความหมายคือผู้บ่าวฝั่งไทยหันอยากให้เอ้ยได้อยากได้ยินจากปากเอื้อยหลาเนาะว่า
แม่น
ว่าเอื้อยหลาหันให้เอื้อยหลาน่ะบอกฮักเพิ่นแล้วเพิ่นสิมาขอบ่
แม่นอ้าว แม่สลับอ่ะ
เพิ่นพัน
อัน
พันรักอันนี้ได้นี่
สลาว่าสลาอันบอกบ่ได้ฮักกะฮู้
แม่นเนาะความหมายเฮาหาก็ลืมกันเนาะ
แม่น
บ่ทันได้ร่วมกันโดนผัดสิให้บอกหักเนาะเฮาก็อายหั้นนะ
มีหยังหน้าตายังบ่ทันเห็นฮักก็เห็นสองเทื่อสิไปบอกว่าข้อยฮักเจ้านั้นน่ะนี่โอ้มันก็บ่แม่นแล้ว
เนาะแม่นความเนาะเฮาบ่ทันลืมเพิ่นก็คันได้ร่วมกันได้เว้ากันในเฮิงจักหน่อยใครเนาะ
ก็ขอร่วมกันก่อน เพื่อบ่แน่เพื่อเจ้าเปลี่ยนใจบ่ฮักข้อยก็มีแม่นบ่เนาะ
แม่น
เอาเรื่องเฮาอยากได้หัวหน้าครอบครัวที่ดีมันก็อยากได้หั้นแหละคันเขาฮักภาระเฮาได้
เออ โดยโดย ความหมายเพิ่นเพิ่นว่าว่าเอ้ยล่ะนั่นบ่มีเวลาบ่หรือว่าแนวใด
แต่ แม่น แบบโทรมายามใดบางเทื่อก็ได้ลมนำบางเทื่อก็บ่ได้ลมบางเทื่อก็ลมก็จนจนสมมุติว่าลมแต่หัวค่ำจนเกือบสิแจ้ง
โอ้ตัวเนาะ
บัดเฮาผัดอยากพักผ่อน
แม่นแล้วเนาะเฮาผัดเมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะกลางเว้นก็
แม่น
เวลาเพิ่นก็ไปตัดพื้น
และบางทีเราอาจสิบ่เข้าใจเฮาแบบนั้นนะ เราคิดว่าเฮาตัวบ่แน่นนี่หั้นนะบ่อยากลมนำลาวบ่
โดยโดย
ไม่บ่แม่นว่าบ่อยากลมแต่บางทีเฮาก็
เฮ็ดเวียกเมื่อย
กลางเว้นผัดเฮ็ดเวียกกลางคืนผัดสิให้มาลมมันคือสแจมันก็บ่แม่นแนวเลย
เออโดย
แล้วจักสิลมหยังเฮาผัดเว้าคำหวานบ่เป็น
<laughs> แม่นแล้วเนาะ
อืม
เพิ่นประมาณจักปีให้เอ้ยล่ะ
ก็ประมาณสี่สิบปลายห้าสิบนี่แหละ
เออโดยประมาณสี่สิบปลายห้าสิบเนาะ เพิ่นว่าผู้บ่าวฝั่งไทยเคยแชทมาล้มเนาะโดย
แม่น
อ่าเตอ
แรกก็บ่อยากเล่าให้ฟังดอก
เพิ่นหากะเว้าให้ฟังพี่น้อง
เอาไปมาก็
เพิ่นเปิดใจเว้าครั้งแรกเลยนี่พี่น้อง
ก็จะเขาก็ไปถือเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังเนาะ
ผู้สาว ผู้สาวแก่งแห่งหมู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยสู่สิเพิ่นสู่ชีวิตจะได้ลูกเพิ่นก็สองสามคน
อ้ายบ่ตัวอ้ายบ่ตัวอ้ายสิเบิ่งแยงเจ้าคู่เดือนคู่เดือน
<laughs> เพิ่นว่านะว่า
แม่น
ผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะ คันคันผู้ผู้บ่าวเพิ่นเบิ่งคลิปกาฝากในเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ตัวเพิ่นบ่มีเวลาเวลาฮะ
คือจะให้เฮามานั่งลมกับเรามันมุมมันเว้นก็บ่แม่นแนวแล้วก็คืนบ่คืนค่ะ
เพิ่นคาเวียก เพิ่นก็ภาระเพิ่นก็หลายเนาะลูกเต้าเพิ่น
แม่น
หาอยู่หากินเฮ็ดเผาถ่านเผาหยัง ไปตัดพื้นแต่ละมื้อเพิ่นบ่ได้อยู่หาหน่อไม้ มีคนจ้างทางใดเพิ่นก็ไปเนาะเพิ่นบ่ได้สู้อยู่
แม่นแล้วมัน
โดย
เฮาก็ สิเอาเวลามานั่งลมกับเรามันคืนมันมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
โดย
พัดลมมันก็บ่มีแล้วสิให้ลมหั้นนะ
แม่นดมดนโพดเนาะเพิ่นก็
แม่น
ดมดนโพด
จ้ะโอ๊ย น้องฮักอ้ายเด้อนี่ๆๆโห แล้วอ้ายฮักน้องบ่เพิ่นว่าเฮาอ้าย
<laughs> ว้าวอยู่บัดคืนบ่ จังได๋บ่มีแนวเว้าเด้เว้าไปเว้ามาก็บอกหักกันเลยเนาะ <laughs> หนูรักพี่นะบ่
เออเฮาก็มีแต่ว่าเออก็ข้อยก็รู้สึกดีอยู่ที่ว่ามีคน อีต้นสงสาร
นะ แล้วเขินแล้วอายพี่น้องเนี่ยแล้วจนว่าไปบ่เป็นเล่นป่าพุ่มนี้แต่หึงเลยนี่ <laughs>
เขินแน่เลยเนาะ
เป็นเขินได้พี่น้องกับคนโสดประจำหมู่บ้านได้พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องเขาฮักแล้วนอนบ่หลับเออแต่พี่น้องมึงในเพิ่นทางนี่
มันเข้าเข้าแล้วมันทันน่ะเมื่อกี้นี้
พันเพิ่นพันลักลักแดนบ่ได้
จะพอ
แล้วอยากให้เจ้าได้ดินกว้างๆแล้วพันลักแดนให้เจ้ามึงเนี่ยนี่ พันออกให้ยับไปอีก <laughs> อ่าโอเค <laughs> รักเด่น ป้าเดี๋ยวพี่น้องเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มกันเป็นแล้วผู้เอ้ยเกษาเห็ดอะไรพี่ทางนี้ ป้าตะผู้ มาทางซอยกันพี่น้องมาเห็นแล้วก็ ซอยกันคนละไม้ละมือ จังหน่อยสาเลมหน่อยก็สิไปทางซอยเพิ่นผู้แลยังอยู่พุ่น โดย จกจกเขาก็มีได้อยู่ในสวนฮะ พี่อยู่ได้พี่น้องพี่ อยู่ในพี่แต่ไข่หัวเล็กนี่ออกมาพี่พี่ ออกมาพี่เลยพี่ จนหอดทางพี่เลย แล้วก็หอดหัวตะนางตัวนั้น พอได้เป็นออกเนาะพี่น้อง มันหกกว่างนี่เพิ่นเพิ่นหากนมาทาง นี่เอ้ยเกษาพี่เกษาคนสู้ชีวิตเนาะ ซ่องพี่เกษาคนสู้ชีวิตเอ้ยเกษา เพิ่นบ่ได้ไปเตาถ่านมื้อนี้พี่น้องเพิ่นกองไว้แล้วแล้ว ให้สมบัติเพิ่นยังเจ็บเอวอยู่เพิ่นก็ พักผ่อนแน่ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้สู่ไป มื้ออื่นมื้อฮื้อลางเทื่อเพิ่นก็ออกไปสวนอยู่ ออกไปเตาถ่านเนาะ ป้าตัวผ้าเราดวงใหญ่แท้ได้ผู้
ตลาเอ้ยเขาทักแห้งมาเด้อ
<laughs> ผักแห้งโลด
หนักก็วางเหรอ
แมน
เหนื่อยก็พักหนักก็วางเนาะ
คือว่าเห็นมันนักเห็นยัง
วางก่อน นี่
เมื่อยก็เศร้าเด้อจักหน่อย มันแดดที่ได้นี่
เลย ได้ห่มจากกันเนาะ
ก็บักเฟืองเลยแต่กำลังได้ห่ม ป้าตัวแดดเนาะ ใส่เสื้อแขนสั้นโลได้ถู รุ่นบ่พักกัน อู้ใบเป้านี่ เอาไปมกนี่หอมใช่นี่
แม่
เนาะแต่สมัยตะกี้เนาะ มกอย่างจะว่า <laughs> มกเข่า
มุกเขาเด็กหน่อย
มกเข่าเด็กน้อยหอมหอมหุ่นเด็ดมาดมเบิ่ง หอมหอม
เจ้า เจ้าก็มุกขาวบักคำ
<laughs> มกเข่าให้หำเทียวเนาะ
เออ
ป้าไอ้สมบัติไปใส่อยู่เฮือนบ่
เพื่อน
ป้าตัวพี่น้องม่วนได้หลายคนทางซอยกัน เปลี่ยนกันทางพี่น้อง ออกให้งาน แดดมาอีกแล้วเมื่อกี้นี้กำลังแดดบด
ดูมาได้เนาะผู้เจอที่ไข่น่ะ
ฮะ
เจสา
ตะเกษาบ่
สาวเกษา
โอ้สุดยอดเลยตะเกษาบ่น่ะ โอ้อาตาโอ้สุดยอดเลย
สาวเกษาคนสู่ชีวิต
สาวเกษาคนสู่ชีวิตสาวหล่าหมู่บ้านสายบุญ
สละชีวิตสู่กรรม
อยากกินนมแล้วลูกบอกว่า
มือกล้องก็ใจดีขนาดเด้อมือกล้องเด้อ เพิ่นมาน่ะ เป็น เอฟ ซี ของอันสาวหลา
เป็น เอฟ ซี ของฉันล่ะลูกมือกล้องให้แล้วเห็นบ่นี่
ไม่รู้อ่านเลยรู้หายแล้ว
แม่ลูกอ่อนเขาให้แล้วพี่น้องให้อีกแล้วแม่แม่มบอกแม่แม่มก่อน แม่แม่ม แม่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 ม
แม่มกันเด้ อ ให้เทลแม่แม่มก่อนก็เลยขีดเปลี่ยนทันที
ปาตุ ช่องล่อเพิ่นก็ได้พี่น้อง ปาอุปกรณ์
มากินน้ำ
สิ่งที่เวลาขาดบ่ได้ที่สุดพี่น้อง
คือคมมาเลยนะเนี่ย
น้องชาย
น้ำจกอีผ้าไปแต่ละเถื่อ
น้องชายก็สละเวลาก็ได้เวลาบ่ธรรมดา
กระเป๋านี่สามสี่อันรถขึ้นรถหาจะปันสิอย่างเงินเลย
โอ้ตุทางน้ำมันเพิ่นขาดบ่ได้คือน้ำก้อนพี่น้อง
แม่นหั่นละ
มีฮอดบางสูบผู้
มีอะไรเลย
ยางรถ
เอาแล้วมี
ก้อนตี
กันไว้
แน่สูบเลยนะแต่ตะเล่งเขาน่ะ จะได้ยืมตลาดเลย
ใช้บางสุดสละโอ้ยเพื่อที่เขา
ตาตัวผู้ บางสูบก็มี
ของเขาเขายืมมา
บ่เออยืมมาจะใส่
บอกคืนจังเนี่ย
เออผู้นี้แหละสูบ
ของไผ่ฮะ
แม่แหละให้ทำยืมสูบเลยนะ
ของให้งานรวมพี่น้อง
อันนี้เฮียเฮียฮัมเลยส่งเฮียฮัมเลย
โอ้ยพี่น้องนี่กา ชาวเล็บน้อยกา ทางป่า เปลี่ยนกันทางพี่น้องเลยเปลี่ยนกันเอาผ้า นั่นทางสวยกัน นั่งเสมอยกันแบบนี้ โอ้ ไปเกษากับพวกกองก้นกลมันอยู่
บาทนี้เด้อ
<laughs> กองก้นกลมันผู้เจ๊ป่า เออที่มาใส่กันเด้อ <laughs> ที่มาที่มาใส่หัวนี่ โอ้ ครั้งนี้กา สลาคนตัวน้อยเนาะ <laughs> ผู้ป้าหลายคนแต่พี่น้องเลยผู้
หยอกกินหยอกเล่นแน่
เออ เป็นตะมวนนะแดดบดแล้วบาดนี้ ป้าตัวพี่น้องเลย เหือซึม น้อยหนึ่ง
จะแม่นทนเนาะ
ป้าตัวผู้
ไลฟ์สดบุบัตจะเทื่อ
<laughs> อันสองเครื่องเลย
กินดีเลย
กินนี่ของของเวลา
อ๋อ
<laughs> โอ้ เจ้าเขาเทละน้อยพี่น้องก็จังไรก็ซอดเลยผู้
แม่มกะลายอีกแมันบ่
แม่มกระลาย
แบดกะลายแม่มกะลาย
เลือดกระลาย
เราทักมากก็เว่าเด้อ
ฮะ
คนมาทางหยาอยู่ดินไหลคอยว่าสิ
<laughs> ป้าตัวพี่น้องผู้ ตึมตึมตึม ใครแต่แดดบดแล้วบาดนี้
ไปแดดบนเลยกับผักที่จ้ะโอ้ยบ่จ้ะ
แดดบด แดดบดแล้วก็ผักแล้วพี่น้องเอ้ยแดดออกจากทาง <laughs> แดดบดแล้วผักแดดออกเลยทาง อ้าตัวผู้
แดดออกมาสลายไขมัน
สไลด์ไขมัน
เขาพานไขมันบ่
นาแห้งเลยผู้
คนได้ต้นนะ แดงเพิ่นได้ต้นหยังกับอันนี้
ต้นมะเฟือง
เออ
มะเฟืองใหญ่ได้หวานหวาน
เป็นแล้วบ่
เป็นลายเถื่อแล้ว
เก็บกินเรียบร้อยแล้ว
กินแล้ว มันหักบ่เป็นลาย จักสิเอาหยังใส่หมากจังสิดกถามไอ้คำเด้อ
แม่นแม่นถามเด้อวิชาการปลูกพืชเด้อหั่นนะ
แม่น มันมันมันบ่จับ หมากมันหาหมากบากใหญ่ๆมะเฟืองนะ มันหักหวานหวานมีหมากย่างหมากหนึ่งนี่เทิงค่ะ ท่านมาเสียลงมาสู่ซีมกันบ่คู่กันเลย หมากเดียว
มาเดียวฮะ
ยังหมากเดียวหมากเฟืองนะ
พอกระปาดที่พนันไหนพนันไหนพอเลยพอปากของคอ
ให้หลายๆหมากก่อนซะจ้ะ
หวานที่ได้ว่าอีหลีเลยที่เจ้าบ่ได้ท่านได้ซีมบ่
บ่ได้ยากปลูกได้มีตั้งแต่
ว้า ตอนตอนเฮาบ่ทันมาอยู่นะ บ่ทันเห็นหัวนะมันมีหมากได้อีหล่าเอ้ย
มีแต่บ่ได้คือว่ามาอ่านนี่
คำบ่ลองมาเช้าห่มเลยเฮาออกเฮาถือผ้าเลยเฮามามาทางเลยเฮาไปส่องเบิ่งแล้วเห็นก็เลยมากินลองเบิ่งป้าบักแซ่บๆแซ่บเท่ไดหวาน
เขาคนกินอยู่ตัว
มันหักบ่ดกปานใดมันบ่จับหมากเฟืองนะ แล้วเสียลงมาสู่ซีมดอกมือมันมันสุกอีกก่อนจักหน่อย หวานหวานมะเฟืองเฮือนฮะ ว้าตัว เหืออะไรใครย่อยพี่น้องว้าตัวห่วยกันพักผ่อนเด้อ <laughs> หักห่มเลยเนาะ ทางซอยกันพี่น้องเลย ไปเกษาเพิ่นก็มาทางซอย เป็นทางซอยคูสวนนะจ๊ะว่า เบิดคุ้มนี่ ว้าตัว บรรยากาศยามแลง โอ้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 ก็มาทางคือกันผู้ โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อสบายดี